สันติสุข 9D คัมภีร์สร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลาน 9 โมง 9 นาที 99 หมู่บ้านสันติสุขของวันที่ 18 ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ณ ที่ห้องประชุมเทศบาล เมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ดังนั้นก็ขอเรียนพี่น้องเมื่อกระผมเองได้ปฏิญาณตนชื่อนายปัญญาโขงรำท่านก็ขานชื่อของท่าน นะครับ ดังนั้นก็ขอให้ท่าน ได้ ว่าตามนะครับ ข้าพเจ้า นายปัญญาโขงรำ ประธาน นำกล่าวตาม ขอให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ขอให้ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ต่อหน้าพระพุทธ
ต่อหน้าพระพุทธ
และสถานที่ที่อยู่ณที่นี้
และสถานที่ที่อยู่ณที่นี้
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะเทิดทูน รักษาไว้ซึ่ง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ข้อสอง ข้าพเจ้า จะประพฤติตน เป็นคนดี ละเว้นความชั่ว เกรงกลัวต่อบาป จะรักษาศีลห้า ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอน ของศาสนา ข้อสาม ข้าพเจ้า จะบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อชุมชน และสังคมด้วยสติปัญญาและสังคมด้วยสติปัญญา กำลังความสามารถ และให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวม อย่างเต็มที่ ข้อ 4 ข้าพเจ้าจะลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เก็บออมเงิน และดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริม การร่วมกลุ่มอาชีพ และกลุ่มทางการเงิน ของหมู่บ้านให้เกิดรายได้สมดุล ของครอบครัว ข้อที่ 5 ข้าพเจ้า จะปกปักรักษา ซึ่งทรัพยากรชาติ สิ่งแวดล้อม ทรัพย์สินของส่วนรวม และรักษาความสะอาดของหมู่บ้าน ของชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อม สมบูรณ์ มีสุขภาพแข็งแรง ข้อ 6 ข้าพเจ้า จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรัก ความสามัคคีต่อกัน และให้อภัย ซึ่งกันและกัน จะดูแลซึ่งกันและกันและครอบครัว เหมือนครอบครัวเดียวกัน เพื่อให้สังคมอบอุ่น ข้อที่ 7 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ของสังคม และเฝ้าระวังไม่ให้มีคนชั่ว และ คนไม่ดีอยู่ในหมู่บ้าน และจะทำให้หมู่บ้านหลุดพ้นจากอาชญากรรม ข้อที่ 8 ข้าพเจ้า จะ ร่วมและส่งเสริม การร่วมกลุ่มเป็นกองทุน พึ่งพาตนเอง เพื่อประโยชน์ และเพื่อแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน เพื่ออนาคตลูกหลานชาวบ้านเรา อย่างมั่นคง ข้อที่ 9 ข้าพเจ้า จะเชื่อฟัง และปฏิบัติตาม มติของคณะกรรมการหมู่บ้าน และที่ประชุมประชาคม หมู่บ้าน และจะให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวม อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทุกครั้ง ข้อที่ 10 ข้าพเจ้า จะรับฟัง ความคิดเห็นของผู้อื่น ปฏิบัติตาม เสียงข้างมาก และเคารพเสียงข้างน้อย ข้อที่ 11 ข้าพเจ้าจะปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าจะปฏิบัติธรรม ในหมู่บ้านสันติสุข 9 ดี อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดสันติสุข บนความพอเพียง บนความพอเพียง ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน เพื่ออนาคตลูกหลาน ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ข้อที่ 12 หากข้าพเจ้า กระทำผิดคำสัตย์นี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ พบแต่ความเสื่อมสลาย หากข้าพเจ้า กระทำตามคำซื่อสัตย์ซื่อนี้แล้ว ปฏิบัติดีแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง ร่ำรวย มั่งมีสีสุขเงินทอง สุขกายสบายใจ ตายไปขอให้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ